ให้หายเจ็บไข้และได้อวยพร
แม่นาคีมาโมทนาแม่ย่าปทุมมาแห่งคำชะโนดกราบเชิญต้อนรับสายยานพญานาคราช
นาค
เสด็จปู่พุทธชงละโมทนาสู่พิธี นาคกัลยาณีองค์แม่นาคีลาประทานพรพญามุจลินศรีสุทโธทรงเสด็จมา
ปู่พุทธชงนาคราช อำนวยให้แล้วนะครับปู่พุทธชงนาคราช
ให้ทรงรับประทานพรขึ้นสู่สถานมงคลชัยเชิญ พญานาคเสด็จมา
ปู่พุทโธนาคราชอำนวยพรให้ทุกๆคนนะครับอยู่บนพิธีนี้ได้รับบารมีจากปู่พุทโธนาคราช
พญานา คเปิดบาดาล นาคเจ็ดเสียนนาคเก้าเสียนนาคสามเสียนองค์พญานาคราชอาทิอินทรนาคราชมหามงคลอันศักดิ์สิทธิ์ มหามณีนครธรนาคราชเจ้าผู้เป็นใหญ่ อินทรนาคราชนาคพุทธาพมราชจุติ
ครับ
สุวรรณธนาคานาคราชเจ้าเฉินอาทิสิทธิมหานาคราช อเนกอังกูลจันทรนาคราช จันทรพงศ์อำไพนาคราช
หลวงปู่พุทโธ นาคราชให้
มหาจันทรมนตราธาตุหลวงปู่จาจุติจุติเทวันจะมณีรัชตินาคราชเจ้า
ความสำเร็จกับร่างทุกร่างเลย
นาคเจ็ดเสียนนาคเก้าเสียนนาคสามเสียนเจ้าแห่งบาดาลผู้ศักดิ์สิทธิ์ทุกพระองค์ท่านประทับมาสู่สถานโลงราชพิธี เปิดพระบารมี
เปิดเปิด
สถานอาสนลึกพุทธรัตนมณี
มาแล้วมาแล้ว
พญานาคเชิญ
นะโมสามจบแล้วกายะวาจาจิตังอาหังวันทานาคาธิบดีศรีสุโธวิสุทธิเทวาปูเชมิ ให้ว่าสามให้ว่าสามครั้งแล้วก็ อะยังมหานาโคอิทธิมันติสุติมันโตอิมิเชกาเลนะมหานาคัง อะอะยังมหานาโคอิทธิมันติสุติมันโตอิมิเชกาเลนะมหานาคังว่าสามครั้งนะครับก็เป็นอันว่าขออัญเชิญพ่อปู่รับสักการะบูชาทำไมว่าอะยังเนี่ยก็ลือมาหาท่านนะครับผมอะยังมหานาโคนี่เป็นภาษา ของพญานาคนะครับ
ครับ โผล่ขึ้นมาตรงนี้ ทางต้นมะเดื่อใหญ่เนี่ย อ่า ทำไมมันขึ้นช้า เพราะสิ่งแวดล้อมสิ่งที่มนุษย์ทำคือศาลปู่และตรงนี้ที่เรานั่งเรายืนอยู่เนี้ยและสะพาน เป็นปูนทั้งหมดครับน้ำหนักนี่เยอะมากเลย ก็จะขึ้นได้นี่ต้องดันขึ้น ก็จะดันขึ้นได้ก็ต้องน้ำเยอะกว่านี้อีก อรอยต่อที่รอยต่อพญานาคเดี๋ยวนี้ข้างล่างเอานิ้วมือเราแหย่ได้แล้ว เพราะเขายกระดับทางนี้ขึ้นครับ นี่เป็นอย่างนี้บางคนไม่ได้ดูก็อาจจะไม่เข้าใจ ตัวพญานาคนั้นตัดเป็นสองท่อนนะครับ ตัดออกไปฝั่งของมนุษย์ และ ของเทพ ท่านปู่พญาศรีสุโธไม่ได้ต่อกันนะครับเพียงแต่เอาปลอกมันนี้มารัดไว้ไม่ให้มันส่องโบเท่านั้นก็พอ แต่มันใกล้กันเหลือเกินพอมันยกระดับขึ้นมาแล้ว ถ้าน้ำเยอะๆกว่านี้ผมก็ยังสงสัยอยู่ก็รอดูอยู่ว่ามันจะแตกไหม ถ้ามันยกระดับขึ้นมานะถ้ามันชนกันอย่างนี้เมื่อมันยกทางนี้ขึ้นมาหัวทั้งบนเนี่ยมันจะชนกันข้างล่างมันจะอ้า นะครับถ้ามันอ้าแล้วถ้ามันขึ้นไม่ได้มันก็ตัวบนนี้ก็จะแตกได้ ก็รอดูอยู่ครับ เรื่องราวที่ของคำชะโนดก็เป็นมาอย่างนี้แหละครับ
รุ่นครบรอบ สิบหก ปี